ข้าวยังมีชีวิตอยู่คุณพ่อก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้ จนญาติพี่น้องลูกหลานได้คิดฮอดคิดถึง ตายไปแล้วเหลือไว้แต่คุณงามความดี อืม ยับมากค่ะป้า โอ้สงสัยอยากมานั่งไก่หมอลำสาว บ่เป็นหยังนางโลด
ว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยัง้ค่ะ
เอ ยนางโลดนางโลดเขาบ่ว่าดอก <laughs> ซึ่งเมื่อนั้นแพ้วเพ้า ขี่รถไปเซ็นสัญญาหมอลำกับคุณพี่เพิ่นหอดบานเลย ลูกเพิ่นก็เป็นตาหักเป็นตาหัก <laughs> เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะคะเลื่อนหนีโควิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเป็นกำลังให้เจ้าให้เจ้าภาพนำพี่น้องก็มานั่งให้กำลังใจมาร้องมาลำ เออ สู้กันไปพี่น้องชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป เมื่อนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดีคุณแม่ปินแก้วเขียวหนู คุณวิรศักดิ์คุณกาญจนาเขียวหนู ดาบตำรวจโท ดาบตำรวจทอง
ดาบตำรวจทองบัก
บัก
ค่ะ
คุณลาวันเขียวหนู ด็อกเตอร์วารีเขียวหนูมิสเตอร์จัสเปอร์ แฮนดริก คุณกิติพงศ์คุณชนทิชาเขียวหนูพร้อมด้วยญาติพี่น้องเบิร์สุขุมสุคนรวมเป็นเจ้าภาพน้ำกันเมื่อนี้อ่ะมาเมื่อนี้แพรวพราวแสงทองแคทมีท็อปไลน์และกับทีมงานของเฮาบ่มีหยังฝากตอนพี่น้องมีแต่เสียงร้องเสียงล่ำพร้อมเสียงปีเสียงแคนขออนุญาตล่ำอัญเชิญดวงวิญญาณ ของคุณพ่อเฉลิมเขียวหนูมารับเอากองบุญกองกุศลในครั้งนี้โดยเถิดสาธุ ลาจังว่าคนเอ่ยคน ลาคนเกิดมาในห้องโลกา ฟ้าหุ่ม บุพกรรมนำก่อ ต่างคนได้พบพ่อไปหน้าสองบ่เห็น ลาต่างกับฟ้าว ตื่นเต้น วิ่งแล่นค้นควาย ฉันหมอลำก็คือกันคำขึ้นได้ยื่นมือ ละคือได้มาวันนี้ ได้เป็นงาน อันยิ่ง เพื่อเป็นเกียรติแก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อเฉลิมเขียวหนูเอาจงปลาเขาเลยค่ะอันนี้คือแล้วแต่ศรัทธาใครอยากรวมทำบุญเจ้าภาพกระจางมาร้องมาลำมาให้เบิงฟรีชมฟรี เพราะฉะนั้นแล้ว ห้าบาทสิบบาทเงินส่วนนี้ปัจจัยส่วนนี้ทีมงานหมอรองหมอลำนะคะไม่ขอ แตะแม้แต่บาทเดียวให้ทีมงานเจ้าภาพเอาไปใส่ซ่องถวายพระ ถือว่าพี่น้องได้มาฟังร้องฟังลำก็ได้ทำบุญร่วมกันก็ได้บุญน้ำกันได้พี่น้องเด้อบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกใดคือไม่พากลาง คือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอินทองเขาพุนผู้บ่กิน
สาธุบุญน้ำกันค่ะ
ค่ะ
เอาจตุปัจจัยนะคะ ปัจจัยตามกำลังศรัทธานะคะ ใส่พระเข่าหน่อยเลยเด้อแม่เด้อ
และคือได้มาวันนี้ ได้เป็นงาน อันยิ่ง ใหญ่ หวังกำไร ชาติหน้าไผซอย ชาติสิมา สิขอวอนศรัทธาเจ้า ผู้ทำทานแจกใจ คิดว่าเป็นบุญหลาย แล้วได้มาซอยเจ้า ขอบคุณเจ้าว่าอย่างหอ แล้วในเมื่อนี้ มวนวังวานพี่น้อง มาตุ้มตอมอ้อมกัน จุดสำคัญได้ทำบุญ หา ผู้ไทยไปแล้ว ลาแนวมันขามันของทางใจ ได้เป็น ห่วง มันจังแล้วจังสวงบุญคุณเพิ่นสร้างไว้ ให้เฮา ได้ วัดต่อมา ละสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ละสาธุเด้อบุญส่วนนี้ มีครบสิ่งบริขาร ฉันสิขอวอน ส่งเสียงดอกน้ำเอิญ ละเชิญศรัทธาไปไต่ เทียนชัย สิพอได้ สอดส่อง บัดล้ำลงจะงุงของสามครั้งให้เนเด้อ ลาฉันจึงเออเออเอิญ เชิญวิญญาณ มาไว้ ให้เจ้ามาไว้ไว้ ลูกหลานตกแต่งไว้ พระเขาบักเบอร์หวาน แล้วเสียงฉันวอนก็ให้ดัง สถานไปฮอดคุณพ่อเฉลิม เขียวหนู ผัวที่เรานี้ไป ทางลูกหลานได้มีความอะไร ได้เต็มบุญ นุนคำ ละคันมีกรรมที่ทำไว้ ให้เขาลา นั้นป่าปอย โอ้ ยลูกหลานคอยอยู่พี่ มากินข้าว แม่นห่วมพา อาจนิจา เคยร่วมมาแต่คราวก่อน ได้อะไร อาวรณ์ ไฟ คิดถึง มวลลูกหลานทุกคนบนคำนึง ได้คิดถึงเคยอยู่ร่วมสุข ร่วมทุกข์มา บุญพลาผลบุญจงหนุนส่ง อานิสงส์ส่วนบุญที่ทำ ขอจงได้มีสุข ทุกเวลา ในอุราชื่นชมสม ฤดี ลามีแนวขาแนวของพระยากรรมไม่น้ำทรง ย้อนบุญอานิสงส์ส่วนลูกหลานเอ็ดขึ้นในน้ำกลุ่มเลียมบัง ละขันแมนติด ขังไว้ หรือแนวใดเพิ่นปล่อยโอ้ย ลูกหลานคอยอยู่พี่ได้ทำสร้างมาส่งถึง ได้กำลังถึงใจเมื่อเอาลูกหลานแต่ง มีเงินทองบาทแบ่งเหลือล้นนั้นสู่อัน อีกอันนึงนั้นบ้านอยู่เรือนหอ สิขอย่อ ยก สู้อันดอกทั้งสิ้น ละทั้งของกินแต่งมาไว้เจ้าอยู่ใส ได้ยินบ่ เด้อคุณพ่อเฉลิมเขียวหนูเอ๋ย ผู้พันจากโลกนี้ไปแล้ว บอดเตามา ขอตัวแทนคุณพี่หยาดน้ำนะคะเด้อ สิขอบุญสัทธเจ้า อธิษฐานเอาเด้อค่ะ สิขอบุญสัทธเจ้า บารี หยาดน้ำทรง ลาฟ้าแม่องค์ ธรณีไปถึงผู้หลวงลำให้นำอยู่ สู่สวรรค์ คันตีของ แม่นละสองทางเดเดือ โอ้ย โอ้ยลันนา สาธุเด้อค่ะดวงวิญญาณของคุณพ่อเฉลิมเขียวหนูหากเพิ่นตกอยู่หมองทุกข์ก็ขอให้เพิ่นพอความสุข